สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยผมอยากให้ลองติดตามชมอันนี้ต้องบอกนะสำหรับคนที่นิยมชมชอบพระเครื่อง แล้วยังคงข้องใจเรื่องราวของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของทางบอยท่าพระจันทร์อยู่ พรุ่งนี้ เอางี้ดีกว่าผมถามงี้คุณผู้ชมที่ดูรายการโหนกระแสเมื่อวันก่อนจำได้ใช่ไหมผมถามทั้งโอ๊ตผมถามทั้งบอยว่าคุณชัยนฤทธิ์ ถ้าเขาเป็นคนที่ดูเรื่องของ หลวงปู่ทวดอยู่แล้วโดยตรงแล้วก็เป็นแบบโต๊ะประกวดด้วยนะฮะ ไว้ใจไหม คุณโอ๊ตบอกไว้ใจ คุณบอยบอกไว้ใจไว้ใจทั้งคู่พรุ่งนี้ผมจะเชิญแกมาตัดสินในรายการเลย ผมจะให้แกดูเลยว่าเหรียญเนี้ย แท้หรือเก๊แต่ต้องยอมรับกันนะ เพราะสองคนนี้บอกยินดี นะฮะวันนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยโอ๊ตก็บอกยินดีนะบอยก็ยินดีกับคนคนนี้นะคือคุณชัยนฤทธิ์ใช่ไหมชัยนฤทธิ์ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้ผมจะเชิญมาหมดเลย ป๋าพยับคำพันธ์ ป๋าต้อยเมืองนนท์ พี่หมึกท่าพระจันทร์ต่างๆนานาเนี่ยผมจะเอาแบบคนใหญ่ๆอะเกี่ยวกับวงการพระเครื่องมานั่งที่เนี่ย แล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วเดี๋ยวตัดสินมันจะได้จบเพราะวันนี้มันไม่จบ ทำรายการไปก็คนก็ด่าฟังนี่คนนี้ก็ปาด่าเขาอยู่อย่างเงี้ยเอาตรงนี้เลยทั้งสองคนเขาสามารถให้คนนี้ดูได้แต่ก็ต้องยอมรับนะ จริงแท้ประการใดก็ต้องไปยอมรับจากคนคนนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแล้วกันในโหนกระแส